ถ้าให้พูดถึงเรื่อง indicator นะครับที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลกเลยนะครับ ทั้งในตลาด Forex นะครับหรือตลาดเงินอื่นๆนะครับ ก็คงหนีไม่พ้น indicator ที่มีชื่อว่า Fibonacci อย่างแน่นอนครับ ซึ่งในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาคุณไปเรียนรู้ว่า Fibonacci นั้นคืออะไรนะครับ และมีประโยชน์อย่างไรบ้างในตลาด Forex ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการการเงินวันละคำนะครับ ผมเอ็มจิรยุทธจิรพัฒน์ครับ และคำศัพท์ที่เราจะมาเรียนรู้กันใน อี พี นี้นั่นก็คือคำว่า Fibonacci ครับ ซึ่งคำว่า Fibonacci นะครับคือ indicator ตัวหนึ่งนะครับในตลาด Forex นะครับที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยครับ ทั้งในตลาด Forex แล้วก็ในตลาดเงินอื่นๆนะครับ โดยหลักการของ Fibonacci นะครับจะเป็นการวิเคราะห์ทิศทางของกราฟราคานะครับ โดยใช้แนวรับแล้วก็แนวต้านนะครับ แล้วก็ตัวเลขมหัศจรรย์นะครับที่เราเรียกกันว่าสัดส่วนทองคำครับ เพื่อใช้หาจุดพักตัวของราคานะครับ จุดกลับตัวของราคานะครับ หรือว่าจุดทำกำไรนะครับ แล้วก็จุดหยุดขาดทุนครับ จึงทำให้ Fibonacci นี้นะครับเป็น indicator นะครับที่ได้รับความนิยมมากที่สุดอีกตัวหนึ่งนั่นเองครับ และคนที่คิดค้น Fibonacci นี้นะครับก็คือลีโอนาร์โด Fibonacci นะครับ ซึ่งเขาคนนี้นะครับเป็นนักคณิตศาสตร์ที่เมืองปิซ่านะครับที่ประเทศอิตาลีครับ โดยเขานะครับได้ติดตามพ่อไปทำงานนะครับที่แอฟริกาเหนือนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้เลขอาราบิกนะครับในเวลานั้นด้วยครับ จึงทำให้เขานั้นได้รู้ว่าเลขอาราบิกนั้นง่ายกว่าเลขโรมันมากเลยนะครับ จึงทำให้เขาสนใจนะครับ แล้วก็เรียนรู้เรื่อยมานะครับ และในเวลาต่อมานะครับ เขาได้เดินทางไปคาบสมุทรเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ เพื่อไปศึกษาสิ่งต่างๆนะครับ และพอเขากลับมานะครับ เขาก็ได้เผยแพร่สิ่งที่เขาเรียนรู้นะครับ เป็นหนังสือนะครับที่มีชื่อว่า Liber Abaci นะครับ หรือชื่อภาษาไทยนะครับ ก็คือคัมภีร์แห่งการคำนวณนะครับ แล้วก็เป็นที่มาของตัวเลข Fibonacci นั่นเองครับ ทีนี้นะครับเราไปดูตัวเลข Fibonacci กันเลยดีกว่าครับ ซึ่งตัวเลข Fibonacci นะครับ ถูกคิดค้นในทศวรรษที่ สิบสาม นะครับ ที่มีแนวคิดมาจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ อย่างเช่น เปลือกหอยทากนะครับ รูปแบบผลไม้นะครับ หรือรูปแบบมนุษย์นะครับ แล้วก็รูปแบบสายฟ้าแลบอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ โดยตัวเลข Fibonacci ที่ได้มานะครับ ก็คือตัวเลขเหล่านี้นะครับ ซึ่งก็คือ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ห้า แปด หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สาม สี่ ห้า ห้า แปด เก้า หนึ่ง สี่ สี่ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ส่วนวิธีคิดตัวเลข Fibonacci นะครับ ก็คือเราจะนำเลขสองตัวหน้านะครับ มาบวกกันนะครับ เราก็จะได้เลขปัจจุบันนั่นเองครับ อย่างเช่นนะครับ สมมุติว่าผมนั้นเอาหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ หนึ่งบวกหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับสองใช่ไหมครับ สมมุติห้าบวกแปดอย่างนี้นะครับ ห้าบวกแปด ก็จะได้สิบสามครับ หรือ ห้าสิบห้าบวกแปดสิบเก้านะครับ ก็จะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อย่างนี้เป็นต้นครับ และคุณสมบัติอันน่าทึ่งของตัวเลข Fibonacci นะครับ ก็คือถ้าเรานะครับนำตัวเลข Fibonacci ตัวหน้านะครับ มาหารกับตัวเลข Fibonacci ตัวหลังนะครับ มันก็จะมีค่าใกล้เคียงออกมาเท่ากับ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะครับ อย่างเช่น ถ้าเรานะครับนำค่า หนึ่งสี่สี่ นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ มาหารด้วย สองสามสาม นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ครับ หรือถ้าเรานะครับนำตัวเลข Fibonacci ตัวหลังนะครับ มาหารด้วยตัวเลข Fibonacci ตัวหน้านะครับ มันก็จะมีค่าออกมาใกล้เคียงเท่ากับ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ครับ อย่างเช่น ถ้าเรานั้นนะครับนำ สองสามสาม ตรงนี้นะครับ มาหารด้วย หนึ่งสี่สี่ นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด นั่นเองครับ หรือถ้าคุณนะครับนำตัวเลข Fibonacci ตัวหน้านะครับ มาหารด้วยตัวเลข Fibonacci สองอันดับถัดไปนะครับ มันก็จะมีค่าออกมาใกล้เคียงกับ ศูนย์จุดสามแปดสอง นะครับ อย่างเช่น ถ้าหากว่าคุณนะครับนำ แปดสิบเก้า นะครับ แปดสิบเก้า นะครับ มาหารด้วย สอง อันดับถัดไปนะครับ ก็คือ สองสามสาม นะครับ มันก็จะมีค่าออกมาเท่ากับ ศูนย์จุดสามแปดสอง ครับ และสุดท้ายนะครับก็คือถ้าคุณนั้นนะครับนำตัวเลข Fibonacci ตัวหน้านะครับไปหารด้วยตัวเลข Fibonacci สองอันดับก่อนหน้านี้นะครับ มันก็จะมีค่าออกมาใกล้เคียงกับ สองจุดหกหนึ่งแปด นะครับ อย่างเช่น ถ้าคุณนั้นนะครับนำ แปดสิบเก้า นี้นะครับไปหารด้วย สอง ก่อนหน้านะครับ ก็คือ สามสิบสี่ ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีค่าออกมาเท่ากับ สองจุดหกหนึ่งแปด ครับ ซึ่งสัดส่วนที่เราคำนวณออกมาเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะครับ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ศูนย์จุดสามแปดสอง นะครับ หรือ สองจุดหกหนึ่งแปด นะครับ เป็นสัดส่วนที่เรานั้นสามารถพบได้ตามธรรมชาติทั่วไปนะครับ โดยสัดส่วนที่มีความสำคัญอย่างมากเลยครับ ก็คือ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด นะครับ ที่เราจะเรียกกันว่าสัดส่วนทองคำนั่นเองครับ ทีนี้นะครับ เราไปดูวิธีการเรียกใช้งาน Indicator Fibonacci นะครับ ในโปรแกรม MetaTrader กันเลยดีกว่าครับ ซึ่งอันดับแรกนะครับ ให้คุณเปิดโปรแกรม MetaTrader นะครับ แล้วก็เลือกที่เมนู Insert นะครับ จากนั้นก็ให้เลือกที่ Fibonacci นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เลือก Retracement นะครับ ซึ่งเป็นตัว Fibonacci นะครับ ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในตลาด Forex นั่นเองครับ ส่วนวิธีการใช้ Fibonacci Retracement นะครับ ก็คือให้คุณนะครับลาก Fibonacci Retracement นะครับ โดยการวิเคราะห์แนวโน้มก่อนนะครับ ว่าราคานั้นเป็นแนวโน้มอะไรนะครับ และถ้าหากว่าราคานั้นเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ก็ให้คุณนำค่า หนึ่งร้อย นะครับ ไว้ที่จุดสูงสุดนะครับ แล้วก็นำค่าศูนย์นะครับ ไว้ที่จุดต่ำสุดครับ แต่ถ้าราคานั้นนะครับ เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ก็ให้คุณ นำค่า หนึ่งร้อย นะครับไว้ที่จุดต่ำสุดนะครับ แล้วก็ให้นำค่าศูนย์นะครับไว้ที่จุดสูงสุดนั่นเองครับ และต่อมานะครับให้คุณปรับค่า Fibonacci Retracement นะครับ โดยการดับเบิลคลิกนะครับตรงเส้นประนะครับ จนเกิดเป็นจุด สาม จุดขึ้นมานะครับ บริเวณเส้นประนั้นๆนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้คุณคลิกขวาตรงจุด สาม จุดนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรง Fibo Property ครับ และพอคุณทำตามขั้นตอนแล้วนะครับ มันก็จะมีหน้าต่างเล็กๆเด้งขึ้นมานะครับ ให้คุณได้ตั้งค่านะครับ ซึ่งให้คุณนะครับเลือกตรงกรอบสีแดงนะครับ ที่มีคำว่า Fibo Level นะครับ และก็ให้คุณนะครับไปตั้งค่าตรงกรอบสีเขียวนะครับ ที่มีคำว่า Description นะครับ โดยการเพิ่มเท่ากับเปอร์เซ็นต์ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ลงไปด้านหลังนะครับของตัวเลข Fibonacci นะครับ และเพื่อให้เรานะครับรู้ว่าตำแหน่งแต่ละค่าของ Fibonacci นั้นนะครับ มีราคาอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเองครับ ทีนี้นะครับเราไปดูการวิเคราะห์ Fibonacci เบื้องต้นกันเลยดีกว่าครับ โดยค่า Fibonacci ที่สำคัญนะครับก็คือ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ห้าสิบจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ สามสิบแปดจุดสอง นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ค่าเหล่านี้นะครับจะเป็นค่าที่ราคานั้นมักจะมีการพักตัวนะครับก่อนที่จะไปต่อครับ ซึ่งค่า หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยนะครับจะเป็นจุดพักตัวที่หนึ่งนะครับ โดยส่วนมากนะครับราคามักจะมีการพักตัวที่บริเวณนี้นะครับ ส่วนค่า ห้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ นะครับก็คือจุดพักตัวที่สองนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ราคานั้นจะไม่นิยมมาพักตัวที่จุดนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าหากว่าช่วงนั้นนะครับกราฟราคามีการแกว่งตัวอย่างรุนแรงนะครับ ก็อาจจะทำให้ราคานั้นมีการพักตัวถึงบริเวณนี้ได้เช่นกันครับ และค่า สามสิบแปดจุดสอง เนี่ยครับก็คือจุดพักตัวที่สามนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ราคานั้นจะไม่พักตัวลึกขนาดนี้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเรื่องแปลกอะไรนะครับ ถ้าหากว่าราคาจะมีการพักตัวลึกขนาดนี้นะครับ เพราะถ้าหากว่าราคานะครับเคลื่อนที่มาจุดนี้ได้นะครับ ก็ให้คุณนะครับคาดการณ์ไว้เลยว่ามีโอกาสสูงมากนะครับที่ราคานั้นจะมีโอกาสกลับตัวนะครับที่บริเวณนี้นั่นเองครับ ยกตัวอย่างนะครับ ซึ่งผมนั้นได้บอกไปแล้วนะครับว่าค่าปกตินะครับที่ราคานั้นมักจะมีการพักตัวนะครับ ก็คือ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ แล้วก็ ห้าสิบจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ สามสิบแปดจุดสอง นะครับ โดยในตัวอย่างนะครับ เมื่อราคานั้นมีการพักตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้คุณนะครับเปิดออเดอร์นะครับ แล้วก็ตั้งเป้าหมายทำกำไรนะครับ ไว้ที่ หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ คุณก็ควรตั้งเป้าหมายแรกนะครับ ไว้ที่ หนึ่งร้อย ก่อนนะครับ เผื่อว่าราคานั้นไปไม่ถึงราคาที่เราตั้งไว้นั่นเองครับ และอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าราคานั้นเมื่อมีการพักตัวที่ สามสิบแปดจุดสอง แล้วนะครับ มันก็จะมีการปรับตัวไปถึงค่า หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด นะครับ ซึ่งการเคลื่อนที่ของราคานั้นนะครับ เป็นไปตามกฎของตัวเลข Fibonacci นั่นเองครับ แต่ถ้าหากว่าราคานั้นนะครับ สามารถผ่านจุดพักตัวทั้ง สาม จุดนี้ลงไปได้นะครับ หรือผ่านจุดพักตัว สามสิบแปดจุดสอง นะครับ ก็ให้คุณนั้นคาดการณ์ไว้เลยว่าราคานั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มเร็วๆนี้นะครับ แต่มันก็ไม่แน่เสมอไปนะครับ เพราะในบางครั้งนะครับ ราคาก็อาจจะมีการพักตัวถึง ยี่สิบสามจุดหก นะครับ หรือ ศูนย์จุดศูนย์ ก็ได้นะครับ แต่ถ้าราคานั้นมีการพักตัวที่ ศูนย์จุดศูนย์ จริงนะครับ หรือสามารถผ่าน ศูนย์จุดศูนย์ ลงไปได้นะครับ ก็ให้คุณ คาดการณ์ไว้เลยว่าราคานั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนครับ และนี่นะครับก็คือความหมายของ Fibonacci นะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานต่างๆนะครับ และถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ และอย่างหนึ่งนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้จากเราครับ ขอบคุณครับ
ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจาก uhas นะครับ แนะนำว่าคุณสามารถกดติดตามเราได้ที่ ไลน์ at uhas Thailand นะครับ หรือว่าทาง Facebook Fanpage นะครับ uhas dot com นะครับ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถที่จะติดตามข่าวสารดีๆจากเราได้แล้วนะครับ